นี่ พี่น้องนะ ดู
ตุนตัวนี้
เออพี่น้อง รอบน้ำก็ได้พากันเฮ็ดแนวใหม่อีกแล้ว อ่ะช็อตเด็ดอ่ะ ตายบ่แตกกันมันงูไปละ <laughs> หน้าหนาวพี่น้อง สวัสดีครับช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินครับมื้อนี้ ต่อจากคลิปว่าหันเลยพี่น้อง ยิ่งแล้วก็มาจัดเมนูก่อนนะ
ก้อยก้อยก้อย
สำหรับกุ๊กเอ็มซีเฮ็ดหยังกินน้องวันนี้ ก้อยบ่
ก้อยก้อยครับก้อย
ก้อยกับต้มพี่น้อง
หาหมดแดงมันพออยู่ครับเนี่ย
<laughs> หาหมดก่อนพี่น้องจักสิได้หมดหรือสิได้เบิ่งเน่าละ <laughs> ต้มใส่นี่พร้อมเด้อนี่เด้อขี้เพียพร้อมเด้ออย่าออกเด้อ แซ่บพี่น้อง นะ คัดแยกออกแล้วพี่น้องบัดนี้เอาออกจาก โตแล้วพี่น้องเอาแต่เนื้อพี่น้องซอยเอาแต่เนื้อ บ่ต้องเอาหนังออกเลยพี่น้องปลามันก็บ่ใส่ไง คักดอก
ไก่ไก่ไก่แบบไก่
<laughs> ยำกึดกึดกึดคือแต่ไก่ไปเลยเนาะ มันกุกคุ้มหนาวันนี้กุกเปิดหนาออกแล้วพี่น้องวันนี้มัน
หายใจบ่ออกครับ
<laughs> ทำทากุกเอ็มมันซอยปลาพี่น้อง มาเบิ่งไอ้ เพิ่นให้ข้าวหลามต่อพี่น้อง สูตรผสมข้าวหลามมีหยังแน่อันยายเทียนนี่อธิบายสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ
กะทิกะอันน้ำตาลแล้วก็เกลือจ้า
อ่า
ก็มาเขาก่อนเด้อจัก2-3 ชั่วโมงเขาไหม
อืมครับ ให้ไว้แล้วครับ
บัดนี้ก็จังป้ายเขาให้มันสะเด็ดน้ำ
ปิ้งกินกับ เขากินกับบรรยากาศหนาวๆพี่น้องขนาดแดดปานนี้ก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง ว่าเป็นไส้ขี้ดินน้ำบ่นี่คือไงทวนๆอยู่แถวนี้
ต่อน้ำแม่โค
เอาไปเอาไปเอาไป
พี่น้อง เยี่ยมง่ายไปพุ่นแล้วครับรถแมคโครเขามาตักดินเขาขั้นพี่น้อง เนาะ มาเบิ่งโอ้กุกหลายกุกมานี่ อันนี้กุกสิปรุงต้มมานี่พี่น้อง เนาะ อันนี้ก็สิเผาพี่น้องนี่ บุญเป็นยิ่งมากว่าหั่น
หลายเมนู
หลายเมนูขนาดพี่น้อง
มันบ่มีเกลือเดี๋ยว
ต้มเฮาก็ธรรมดาละพี่น้องมีข่ามีตะไคร้นะครับ โอ้คือเสียบแทนซอยข่าไหม
เชฟเก่าครับ
เชฟเก่าบ่ครับเอ้ยก็ย้อนหน้าตาดีเนาะ อันนี้ก็โสดเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ทีมงานปลากอย
ทีมงานลุงลัง
หม้อก็ข้างไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไอ้ กองนั่นก็สีดังไฟไปถ้าเผาข้าวหลามพี่น้องนะ จัดลงไปกุก อ๋อ
ไอ้ก็ลีลอลีลานะน้อยโอ
<laughs> อัน้นี้นี่
ยไอ้
กุกนี่ว่าลีลาพี่น้องจับใส่เลย ลูกกับปากกามาใส่พี่น้อง ฮะยังตกลงไปนั่น
รุ่นนัวครับ
<laughs>
ใส่หลายแสบหลายตรงนี้
ใส่ไรแสบไรพี่น้อง บล้ำกับคนป่วยแหมแล้ว
พอได้สม มาถามนี่สมนะ
อ๋อ
สมแต่นะนี่นะ
มะขามนี่สมคักได้นี่
ใส่หลายแสบหลาย
เอาอีหลีตัวนี้
ขาดใบบักกูด
เดี๋ยวจะเอามาใส่ พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับเดือดแล้วครับเนาะ กุกใส่ โอ้ห่อนครับตอนนี้พี่น้อง
โอ้ไข่มดส้มเนาะ ไข่มดส้มมันสุดยอดเลยนี่
บ่มีวะ
เอาฝาปิดไว้ป่ะนี่
ปิดไว้สักกำ
ไอ
มีแต่นิ่มตอดหัวผม
ว่าแมคโครกำลังทำงานอยู่พี่น้องขี้ฝุ่นที่เขา
ฝุ่นมันจะไงครับ
เนี่ยพี่น้อง มึงกุกต่อป่ะนี่ กุกเอ็มต่อ เอาไปมาเลยบ่ได้หมดซ้ำพี่น้องเลยคั่นน้ำบักนาวพี่
ขันน้ำมักนาว
หาอย่างมดส้มสูง
<laughs> ช่วงนี้หายากขนาดเลย อันนี้ก็เอิ้นซอยบวงเนาะ คั่นเอาน้ำออกก่อนนะพี่น้อง คั่นน้ำออกแล้วก็เสียเอาน้ำไปใส่ต้ม
แมน ตกลงไปไม่ได้ใส่บะขามหลาย
เนาะ คั่นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ปั่นสมปลารถพี่น้อง
ข้าวเหนียวใส่ผงชูรสใส่ขันไปหันมายัดผงสมปลา
<laughs> เปลี่ยนเมนูทันทีเนาะ โอ้พี่น้องขีนไงใส่กระคักพี่น้อง
ของไงมาไง
อ่ะ
ลงไป
เนาะเหลือแต่ปรุงอะเนาะกุ๊กบ่นี่
แมนครับ
ผู้ใดสิมาเป็นผู้ปรุง ปรุงเองเลยเห็นมั้
ได้นะบุ๋ม
ฮะ
นายพ่อมาไปดีนายพ่อปรุง
อ๋อโอเคเอาพี่น้อง มีกล้วยมาเผาข้าวหลามเลย นี่หม้อต้มเขาก็อยู่ข้างๆนะพี่น้อง เมนูหลายอย่างขนาดเลยวันนี้ ช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้อง สูตรก็อธิบายไปแล้วละสูตรอัน ข้าวหลามก็เลย ผู้อื่นเผากับบ่คักคือเพิ่นเผาดอกพี่น้อง ผู้อื่นเผากับบ่สุก
ว่าเพิ่นเหนียวมัน
เอาใจเพิ่นว่ารถพี่น้องมื้อนี้เนาะมื้อนั้นมาพากินแล้วพี่น้องบ่สุก มื้อนี้สิเป็นจังไดก็ค่อยติดตามเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิสุกบ่สุกก็เลย
เอาใหม่
ตกลงว่าผู้ใดเนี่ยเป็นกุ้งนี่บ่กุ้งพี่นี่บ่ <laughs> บ่าวเป็นผู้บ่าวแล้วครับนี่
กรุงเทพ
ท่านมีเมีย
บ่าวระยอง
บ่าวระยอง
จังมาเป็นกุ๊ก
น้ำบุญนี่ซอยหอมซอยหยังไว้ถ่าเนาะ
ใส่ตะไคร้น้ำแล้วขาดหอมอยู่ ขาดหอมอีก
พี่น้องสิพาไปเบิ่งป่าเขาเจ้า
อ๋อ นำมากิน
ไปไล่ป่ามาพี่น้องว่าสิได้หลายบ่ บ่ได้หลายไปเบิ่ง เป็นจังไดได้หลายบ่ ฮะ ได้หลายบ่ป่า ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู
กิน
ไปเบิ่ง
ก้อยแล้วอันเถอะ
กำลังก้อยอยู่ไป
มาไทย
เอากำลังถ่ายไปอยู่นี่
โอ้ย ด่างกับพ่อจิ้มพอดีเลย
<laughs> ปาดเด้อ
ด่างกับพ่อจิ้มพอดีเนี่ยว่ะ
โทษ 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 พี่น้อง นี่ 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 นี่
เที่ยเดียวด่างพอดีพอดี
ปาดเด้อ
ปลาคอมา
ปลาคอ
ปลาขาว
ไป
ทางก้นฝายเขาเดี๋ยวนึงไหม
เอาไป
โอ้ย มันของขนาดเลย
เอาปิ้ง
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เอาปิ้งหม้อขนาดนั้นนะ ปลา ปลาหมอ
หมกหม้อแล้วอีก
เอาปลาขาว ปลาขาวก้อย ปิ้งกัน
คัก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 
ปลาขาว
โอ้ ปลาคอต้ม
เดี๋ยวปลาขาว
เอาต้มส้มปลาคอ
คอต้มส้ม
ไปให้ปลาขาวตั้งนั้นไป
โอ้ มื้อแลงเฮาบ่ได้ไปจัดซะบ่นะบุญ ฮะ
เอ้ย บ่ให้ บ่ขายนี่นี่แม่ ให้กินซื่อๆ กินบ่ได้แล้วว่าปลาคอเดี๋ยวเนี่ย อย่าปลาคอเผา
โอ้ ปลา ปลาขาวลาบ ปลาขาวลาบ
เอาปลาขาวนี่ เอาลาบ ปลาขาวเนี่ย
เออ เอาไว้ลาบ ไว้ลาบ
เอามา ของมาใส่
เพิ่มเติมกันไปอีก โอ้ได้หลายคักเลย นะบุญที่ไม่ได้จัดซะบอกมาแรง
จัดแล้ว
ตั้งแค่เดียวเนี่ย
จัดจะคลิปเลยพี่น้อง
มือมดเนี่ย มันกินเนี่ย
โอ้แต่มันด่างห้องใหม่ๆเนาะเฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
อย่างว่าจะว่า
มาแรงสิบ่ได้เอาเรือขึ้นไปใช่บ่
ซีเส้นเครื่องได้
ฮะได้ใส่เรือบ่
ที่ท่านเครื่องแล้วนี่
เ
ได้ใส่เรือบ่
บ่
มันขับไปบ่ได้
ล้อรถเลี้ยเขาบ่ได้ดอก บ่มีไอ้เลี้ย
ครับบ่เอาให้รถไป
คันเลี้ยนี่เนาะทางมุดขนาดละ
โอ้
ไม่
หลาย
ดีนี่เสีย จะดาวตรงดางโสถิ่นเรื่องเข้า
พี่น้องมาได้ที่แล้วครับเดี๋ยวกุ๊กวิจะปรุงแล้ว ใส่อย่างเนี้ยกุ๊กมานี่
พริกก่อนนะครับเนาะ
อธิบายเป็นภาษาเหนือ
พริกครับ ภาษาเหนือเนาะ
ภาษาเหนือก็ได้
อันนี้พริกครับ อันนี้ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย เป็นสองดีกว่า
ลีลาหลายหลีครับพี่น้องกุ๊ก
ใส่หลายแซ่บหลายครับ นี่ต่อไปก็ข้าวคั่วนะครับเนาะ
ตามด้วยข้าวคั่ว
แล้วอย่างมาคนล่ะ
จัดไปอย่าให้เสีย
เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะครับเนาะ
ผู้ใดมักรสใดก็
เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มนะครับ
ตอนนั้นคืออันหน้าขา
นะ
โอ้
กะไข่ก้อนนั่นนี่
ข้อห่อไม่อันไทยเลยเห็นว่ากินนึง
ตอนนี้ผมลืมอย่างย่างนะครับ
ลืมยังอ่ะ
ลืมเกลือครับ
เสียอยู่ไหนล่ะข้างหลัง พี่ เกลือด้วย
อันนี้แห้งข้นแห้งข้นแห้งหน่อยไหมก็บ่ข้น บ่ขึ้นปานใด
อันนี้มันก้อย
นี่มันก้อยครับ
มันลาบ
มันลาบ
ลาบนี่มัน
โอ้สีสัน
แต่ใส่ผักลง
ซอยบวงพี่น้องซอย
ใส่ผักลงไปจะเหมาะกว่านี้นะ
กินอะไรก็ได้
ฮะ
ที่กลัวให้นี่กินหอมน้อยหอมหอมเลย ที่ลาบนะ ใส่น้อยก็ได้
ใส่หมอมันหอมเลยเนาะ ใส่เกลือสักหน่อยครับ นี่พริกลาบครับเนาะ
ไหน
นี่ครับ
พริกลาบ
ใส่สักหน่อยให้มันหอมหอมเครื่อง
นั่นจะเป็นพริกลาบชุดบักแคนเนาะ
ครับ ใส่หอม
นี่แหละ
ใส่อะไรมาได้
ดึงหัวออกมาท่านนี่
สุดยอดพี่น้อง
กุ๊กวิ่งเฮ็ดเราได้ดึงหัวออกกัน
ครับ พวกเราครับตับกันตายนะครับแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
แนวแซ่บนะครับนี่เนาะ
แนวแซ่บ
นานๆได้กินกันทีหนึ่ง
ของคนอีสานคนเหนือกับแซ่บคือกันครับ น้ำกัน
ทั้งเหนือทั้งอีสานครับอยู่ด้วยกัน
ผมซอยกัน
ใส่หลาย
แซ่บหลาย เอาจัดไป
โอ้
โอ้ยออกอีหลีพี่น้อง
แซ่บครับ
แซ่บครับเจ้าที่รู้แล้ว เขาควรไหมบ่
ตกว่า
พอกะ
พอแล้ว
ที่พอเอากล้องออกมาเลย
เอาซีมึงดู
ครับ
เอาละครับ
เป็นไงนี่ก่อน
อีกาเหมาะขนาด
นี่กะ
สุดยอด
ปาดนะปาด
เป๊ะจักว่าเลย
แตกกะคักทางน้ำแข็งพะยกุย
แต่เขา
เอาให้นบุญสิมึงดูนบุญ
รู้เรื่องนี้เนี่ยทีมงานเมียนาย
เอานบุญสิมึงดู
ไหนเนาะกกรุงเทพเลยเนาะ ไปน้อยไหน มีเมนูไปหาอยู่
กรุงเทพเขาปิดช่องนะ
อ้าว
พอแล้ว
จุด เอ้ยการันตีแล้วครับพี่น้อง
ยอด
สุดยอด
ไป
ไปแซ่บๆน้ำกันพี่น้องไปนี่
เดี๋ยวเบิ่งครับลุก
แซ่บบ่คือกินคำใหญ่ เบิ่งอยู่เด้อว่างั้น เอาพี่น้องกันน้ำกันไปนี่แซ่บๆครับ
ก็ลงจะได้ก็ว่า
นะมันลงก็ลงกัน
องค์กะลงเฮ็ดจังไดเกาะ
เออ
ภาษาเหนือ
องค์ลงไปนอน นี่ครับเด้อ
เออ
เออเฮ้ย
เออ
อะไรนี่ครับ
ปลาตัว
นี่ครับทำข้าวตาสด
เอ้ยโอ้ยคันได้เมียนี่พอเฒ่าไรออกเฮียนได้นี่เป็นแนวนี่พี่น้อง โอ้ย
ยอด
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องยิ้มแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ยังจะไล่ถ้วยเลยเนาะวันนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วครับเป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินเนาะนะบุญเนาะ วันนี้ทีมงานไทบ้านเฮา
แต่ว่ายกโป้ให้
ยกโป้ให้กุ๊กแน่ไหมเนี่ย อ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้ครับอ้าว